รายการค้าวันที่ 6 มกรานะคะจ่ายชำระหนี้ค่าสินค้าให้บริษัทต้าเว่ยจำกัด ได้รับใบเสร็จรับเงินเลขที่ 402 ตัดจ่าย ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง BBF 01 โดยจ่ายเป็นเช็คธนาคารธนชาต สาขาหัวหมาก เลขที่เช็ค 7007201 ลงวันที่ 250158 เราจะเข้าไปที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ คลิก Workflow ค่ะ ไปที่ใบเสร็จสินค้านะคะ กด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่เราจะไม่คีย์นะคะ จะให้ระบบรันให้ค่ะ เราจะมาที่เลขที่อ้างอิงนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเอกสารที่เราได้มาจากบริษัทอื่นค่ะ 4402 ค่ะ วันที่เอกสารเปลี่ยนเป็นวันที่ 060158 ค่ะ รหัสผู้ขายนะคะ ใส่จุดและ Enter ค่ะ เป็นบริษัทต้าเว่ยนะคะ ใส่จุดและ Enter ค่ะ จะเป็นรายการใบส่งของใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้นะคะ BI ค่ะ ใส่จุดและ Enter นะคะ เลือกรายการนี้เลยนะคะ ไปที่รายการจ่ายค่ะ ใส่จุดค่ะ ไปที่เอกสารธนาคารนะคะ ใส่จุดและ Enter ค่ะ รายการวันนี้นะคะจะเป็นรายการถอนโดยเช็คนะคะ เลขที่เช็ค 700 7201 ค่ะ เปลี่ยนวันที่เช็คเอกสารบัตรเครดิต DUE นะคะ เป็นวันที่ 25/01/58 ค่ะ สมุดเงินฝากธนาคารนะคะ ใส่จุดและ Enter ค่ะ จะเป็นสมุดกระแสรายวันนะคะ เลือกค่ะ เอกสารก็จะขึ้นข้อมูลมาให้นะคะ แล้วก็บันทึกเลยค่ะ เซฟค่ะ กด F10 เลยค่ะ มันเซฟ ก็จะขึ้นรายการบันทึกบัญชีมาให้นะคะ กดเซฟค่ะ กดออกเลยนะคะ